สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรเลขบนนะครับที่จะลงให้ดูนะครับ ก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักสิบบนนะครับแล้วก็สองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบน จับคู่ชุดกันก็สองชุดนะครับก็ลองมาวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า ชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมานะครับมันจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบนะครับก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับคำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องดูว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลักสิบนะครับ ถ้าดูสถิติเทียบชนนะครับจากงวดที่ออกสาม สาม เจ็ดนี้ก็งวดแรกชนกันอยู่สองตัว เจ็ดกับหกนะครับหลักสิบบนนะครับตัวที่เข้ามานี่คือเลขเจ็ด ชนกัน เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับเลขเก้าเข้ามา ชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะครับเลขหกเข้ามา ชนกันที่แปดกับเก้านะครับเลขแปดเข้ามา ชนกันที่สามกับสองเลขสองเข้ามา ชนกันที่เจ็ดกับแปดนะครับเลขแปดเข้ามา ชนกันที่เก้ากับศูนย์นะครับเลขศูนย์เข้ามา อันนี้เป็นสถิติ เป็นอดีตนะครับของสูตร ทั้งสองสูตรเทียบชนกันนะครับ เรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับสูตรนี้บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับคร่าวๆนะครับ ได้เลขเจ็ดตัวแรกลบหนึ่งเหลือหก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เจ็ด หก แปด เก้ากับผลรางวัลที่ออกสาม เจ็ด เจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามา แปด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับเลขเก้าเข้ามา ห้า สี่ หก เจ็ดนะครับเลขหกเข้ามา แปด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับเลขแปดเข้ามา เลขสองเข้ามา เจ็ด หก แปด เก้านะครับเลขแปดเข้ามา แปด เจ็ด เก้า ศูนย์เลขศูนย์เข้ามา อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตนะครับปัจจุบันนะครับของงวดนี้ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ได้เลขสี่นะครับตัวแรก ลบหนึ่งนะครับ สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สามบวกสอง ในห้า ห้าบวกหนึ่งในหก สามสี่ห้าหก หนึ่งมิโย หกแปดนะครับ รอดูนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหมื่นบวกกันสองครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบล่าง แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง สูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีกสองงวดนะครับสูตรนี้ ทำเป็นตัวอย่างเทียบชนจากสูตรแรกที่เข้ามาจากงวดที่ออก สามเจ็ดเจ็ดนะครับ บวกกันแล้วได้สิบสี่เพิ่มไปทีละสามแต้มสูตรนี้สี่เจ็ดศูนย์สามหกนะครับเลขเจ็ดเข้ามา เจ็ดศูนย์สามหกเก้านะครับเลขเก้าเข้ามา ศูนย์สามหกเก้าสองนะครับเลขหกเข้ามา เก้าสองห้าแปดหนึ่งนะครับเลขแปดเข้ามา ศูนย์สามหกเก้าสองเลขสองเข้ามา ห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเลขแปดเข้ามา ศูนย์สามหกเก้าสองนะครับเลขศูนย์เข้ามา อันนี้เป็นอดีตนะครับปัจจุบันนะครับของงวดนี้ บวกกันแล้วได้เลขเก้านะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้ม สอง ห้า แปดหนึ่ง หนึ่งมิยอหกแปดนะครับรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับ ตัวไหนจะมาในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักสิบบนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราเอามาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ สองสูตรนี้เป็นสองสูตรใหม่นะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่ลงที่เราจะมาลุ้นกันตัวที่ชนนะครับก็จะมี เลขห้า เลขแปดเลขหนึ่งไม่มีเลขเก้าเลขสองไม่มีนะครับชนกัน ตัวเดียวนะครับ ห้าตัวเดียวเพียวๆหนึ่ง มิยหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เรามาดูสูตรหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย สถิติ จากงวดที่ออกสาม สาม เจ็ดเหมือนกันนะครับถ้าเรามาดูตัวชนนะครับงวดแรกนี้ก็จะชนกันอยู่สองตัวแปดกับเจ็ดนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด สี่ สาม หกนะครับเลขสี่เข้ามา สามกับสองนะครับเลขสามเข้ามา เจ็ดกับหกนะครับเลขเจ็ดเข้ามา แปด เจ็ด ศูนย์นะครับเลขเจ็ดเข้ามา ห้ากับแปดเลขแปดเข้ามา เก้าตัวเดียวนะครับเลขเก้าเข้ามา อันนี้เป็นสถิตินะครับของทั้งสองสูตรนะครับเมื่อเอามาเทียบชนกันก็ตามนี้เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูสูตรนะครับ คร่าวๆนะครับสูตรที่หนึ่ง บวกกันแล้วได้สิบ ห้า ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้ เลขเจ็ดนะครับเข้ามา สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หกเลขสี่เข้ามา เลขสามเข้ามา เลขเจ็ดเข้ามา แปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเข้ามา สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่เลขแปดเข้ามา สาม หก เก้า สอง ห้านะครับเลขเก้าเข้ามา เป็นอดีตนะครับปัจจุบันนะครับของงวดนี้ที่เราจะมาลุ้นกันนะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เพิ่มไปทีละสามแต้มศูนย์ สาม หก เก้า หนึ่งมิโย หก แปดนะครับ หลักหน่วยบนนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลัก หน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองสถิติเท่ากันนะครับงวดแรก ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ดนะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับสูตรนี้เหลือหก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ผลรางวัลที่ออกสาม เจ็ด เจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามา สี่สามห้าหกนะครับเลขสี่เข้ามา สองหนึ่งสามสี่เลขสามเข้ามา ห้าสี่หกเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามา แปดเจ็ดเก้าศูนย์เลขเจ็ดเข้ามา หกห้าเจ็ดแปด เลขแปดเข้ามานะครับเก้าแปดศูนย์หนึ่งเลขเก้าเข้ามา อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับ ของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ ลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือเก้า เก้าบวกสอง เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสอง ศูนย์เก้าหนึ่งสองหนึ่ง มิโยหกแปด รอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหมื่นนะครับตัวแรกมาบวกด้วยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง เราได้ครบแล้วนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวเทียบชนกันก่อนลืมขออภัย สองสูตรนี้ เมื่อเทียบชนกันแล้วนะครับมาดูตัวชน ก็จะมีเลขศูนย์นะครับตัวแรกที่ชนมีเลขเก้า เลขหนึ่งเลขสองไม่มีนะครับชนกันอยู่สองตัวนะครับ ชนกันที่ เลขศูนย์ แล้วก็เลขเก้านะครับ หนึ่งมิโย หกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ถ้าเรามาจับคู่ดูนะครับ หลักสิบ ตัวเดียว เลขห้า หลักหน่วยสองตัวนะครับศูนย์กับเก้า จับคู่ก็ ห้าศูนย์ ห้าเก้านะครับสองคู่ชุดนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าดูแต้มรวมประกอบนะครับ แต้มรวมสองตัวบนนะครับก็จะเป็นคู่ ห้าเก้านะครับเข้าแต้มนะครับ เข้าแต้มสี่นะครับ อันนี้แต้มห้า แต้มสี่เข้าแต้มนะครับคู่ห้าเก้าก็ลองดูแล้วก็มองว่าเป็นตัวเด่นนะครับน่าสนใจนะครับงวดนี้จะมาไม่มานะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับการตัดสินใจนี่ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับแต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับเลื่อนผ่านไปเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีและก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นชุดสรุปล่างนะครับก็รอพิจารณาในภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ